วิธีการเช็คแพ็กเกจเสริมเน็ต Truemove อยากจะรู้ว่าเราใช้แพ็กเกจเสริมเน็ตอะไร เหลืออินเทอร์เน็ตให้ใช้งานเท่าไหร่ และสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ถึงวันไหนนะครับ ให้ใช้วิธีนี้เช็คดูได้เลย ก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่การโทรของมือถือนะครับ จากนั้นกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ และกดโทรออกไปที่ซิม Truemove ที่เราต้องการเช็คแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตเลย จากนั้นจะมีข้อมูลแพ็กเกจเสริมส่งให้เราทางข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้ให้เรากดตกลงเลย อ่า ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่กล่องข้อความกันครับ กดไปที่กล่องข้อความ โอเค จากนั้นก็จะมีข้อความจาก Truemove ส่งมาในลักษณะนี้เนาะ ให้เรากดเข้าไปเลย ก็จะมีรายละเอียดของแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ขึ้นมาในลักษณะนี้ ก็จากตัวอย่างนะครับของผมมีแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะครับ สิบ เมก นาน หนึ่ง ปีนะครับ อ่า อันนี้เป็นแพ็กเกจเนาะ และสำหรับอินเทอร์เน็ตคงเหลือนะครับของผมเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไม่จำกัดจำนวนเนาะ ก็ตรงนี้จะไม่แสดงเป็นจำนวนอินเทอร์เน็ตที่คงเหลือนะครับ และสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในลักษณะนี้เนาะ อ่า ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับในการเช็คแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของ ซิม Truemove เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำไปเช็คกันดูได้เลยนะครับ ไม่ได้ยากเลยสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ